เชื่อว่าหลายคนปีนี้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ ว่าจะประสบความสำเร็จให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองคาดหวัง แต่ก็ยังมีอุปสรรค ซึ่งสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่ตัวของคุณเองสร้างขึ้นมา นั่นก็คือความขี้เกียจ เจ้าตัวนี้แหละค่ะ ที่เป็นอุปสรรคที่ทำให้คุณไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ง่ายๆ เพราะมันจะฉุดรั้งชีวิตของคุณเอาไว้ แต่ก็โชคดีที่คุณสามารถทำลายมันได้เช่นเดียวกัน และถ้าคุณอยากเลิกเป็นคนขี้เกียจ ยิ่งคุณเลิกได้ไว ชีวิตของคุณจะสบายและเปลี่ยนไปเป็นคนประสบความสำเร็จค่ะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของความขี้เกียจ สิ่งที่คนหลายคนเจอและรู้ดีว่ามันเป็นอุปสรรคของชีวิต แต่หลายคนกลับปล่อยให้มันครอบงำอยู่เรื่อยๆ ทำให้ห่างไกลจากความสำเร็จ ห่างไกลจากความสุข วันนี้เรามาเปลี่ยนสิ่งนั้นให้มันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีทางที่จะฉุดรั้งเราไว้ได้ เราจะก้าวไปสู่ความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจกันเอาไว้นะคะ ข้อที่ 1 คุณต้องเข้าใจต้นเหตุของความขี้เกียจซะก่อน ความขี้เกียจมักจะมีหลายปัจจัย อย่างเช่น จริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ได้ขี้เกียจ แต่คุณกลัวว่าถ้าคุณทำแล้วมันจะล้มเหลวค่ะ ดังนั้นคุณต้องศึกษาให้มากว่าเรื่องที่คุณจะทำ คุณมีความมั่นใจ คุณมีความรู้มากน้อยแค่ไหน ความรู้ที่คุณมีจะทำให้คุณไม่กลัวในสิ่งที่จะทำ ข้อที่ 2 การตั้งเป้าหมายใหญ่จนเกินไป มันเลยทำให้คุณรู้สึกท้อแท้ เป้าหมายที่ใหญ่ทำให้คุณขาดแรงจูงใจในการทำ เป้าหมายที่ใหญ่ทำให้คุณรู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกิน เป้าหมายที่ใหญ่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณอาจจะไปไม่ถึง ดังนั้นมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่ทำแล้ว คุณเหนื่อยหรือมันยาก นั่นแหละค่ะ คุณก็เลยสรุปให้กับตัวเองเสร็จสรรพว่า อ๋อ ฉันขี้เกียจ ฉันไม่ทำแล้ว เคยมีตัวอย่างของผู้ชายคนหนึ่งที่เขามีความฝัน เขาอยากจะเปิดร้านกาแฟ เพราะว่าเขาไม่อยากจะทำงานประจำแบบนั้นไปตลอดชีวิต แต่เขาก็กลัวว่าถ้าเขาลาออกจากงานประจำแล้วมาทำร้านกาแฟ มันจะดีเหมือนกับที่เขาได้เงินเดือนในทุกๆเดือนหรือเปล่า มันจะทำให้เขาขาดทุนหรือเจ๊งไหม และมันจะทำยังไง เขาก็ได้แต่คิดแบบนั้นในหัว ทำไมมันยากจัง ฉันจะทำได้เหรอ แล้วเขาก็ปล่อยให้เวลาผ่านไปเป็นปีๆ โดยที่เขาไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยค่ะ ดังนั้นเราลองเปลี่ยนจากการตั้งเป้าหมายที่ใหญ่เกินไป ให้เป็นการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้นจะดีกว่า คุณต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดไปเลยว่าคุณต้องการอะไร แล้วก็เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ความขี้เกียจมักจะเกิดขึ้นเมื่อเป้าหมายมันดูยิ่งใหญ่และมันดูยากใช่ไหมคะ คุณรู้จุดอ่อนของตัวเองแล้วนี่ ดังนั้นคุณลองเปลี่ยนค่ะ ว่าลองตั้งเป้าหมายให้มันง่ายขึ้น อย่างเช่น ถ้าเกิดอยากออกกำลังกาย อย่าบังคับว่าจะต้องไปวิ่งรอบสนาม สัก10รอบ ยังไงซะสมองของคุณจะสั่งว่า วันนี้ยังไม่วิ่งก่อน ค่อยวิ่งวันหลังแล้วกัน วันนี้เวลาน้อย วันนี้อยากพักผ่อน วันนี้มีงานต้องเคลียร์ วันนี้ต้องทำกับข้าว วันนี้ต้องทำนู่นนี่นั่นสารพัดอย่าง แต่ถ้าคุณบอกกับตัวเองว่า วันนี้คุณจะออกกำลังกายแน่นอน แต่คุณจะวิ่งรอบสนาม1รอบ คุณจะรู้สึกว่าโอเคแค่1รอบเอง ไหวนา วิ่งได้ มีเวลา แล้วก็ค่อยกลับมาทำกับข้าวก็ได้ เห็นไหมคะ ถ้าเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ มันจะทำให้คุณอยากทำก่อน แต่พอไปวิ่งจริงๆ วันต่อไปคุณอาจจะไม่วิ่งแค่1รอบแล้วก็ได้ คุณก็อาจจะวิ่งในจำนวนที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้ร่างกายของคุณเริ่มแข็งแรงขึ้น หรือแม้กระทั่งการอยากอ่านหนังสือ บางคนอยากเก่งอยากพัฒนาตนเอง อยากมีความรู้เพิ่มเติมในบางเรื่อง แต่ก็ขี้เกียจเหลือเกินที่จะหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน ก็อย่าบอกตัวเองสิคะว่าจะอ่านจบ1เล่ม คุณเอาง่ายๆแค่วันนี้คุณจะอ่านแค่1บท หรือถ้า1บทมันก็ยังยากไป ก็บอกตัวเองไปเลยว่าจะอ่านแค่ 1-2 หน้า เมื่อคุณหยิบมาอ่าน วันแรกๆคุณก็อ่านแค่นั้น วันต่อไปคุณก็มาอ่านเพิ่ม สะสมไปทุกวัน ยังไงซะหนังสือเล่มนั้นคุณจะอ่านจบได้ ภายในระยะเวลาไม่นานอย่างแน่นอน เพราะคุณจะไม่อ่านเพียงแค่1หน้าทุกวัน มันจะมีบางวันที่คุณรู้สึกเพลิดเพลิน แล้วก็อ่านจนลืมเวลาไปเลยทีเดียว ดังนั้นเริ่มต้นจากการรู้จักตัวเองก่อน ว่าถ้าตั้งเป้าหมายใหญ่แล้วคุณทำไม่ได้ ลองซอยเป้าหมายให้มันเล็กลง ไม่ได้หมายความว่าเอ้า แล้วทำไมบางคนบอกว่าต้องตั้งเป้าหมายใหญ่จะทำให้เรามีความกระตือรือร้นที่จะอยากทำ นั่นคือคนที่เขามีความมุ่งมั่นและไม่ต้องมีใครบังคับ พูดง่ายๆ คนเหล่านั้นเขาไม่ได้ขี้เกียจเท่าเรา ดังนั้นถ้าเราอยู่ในประเภทที่มีความขี้เกียจคอยฉุดรั้งแล้วก็ เราก็ต้องเลือกวิธีที่เหมาะสมกับตัวเองค่ะ เราจะทำแบบเขาไม่ได้ เพราะบางครั้งเราจะขาดแรงจูงใจและไม่สามารถได้เริ่มทำอะไรเลย เหมือนอย่างตัวอย่างเพื่อนของครูเก๋ที่เขาอยากจะวิ่งออกกำลังกายที่ได้เล่าไปแล้วเมื่อสักครู่นั่นแหละค่ะ อย่าไปเริ่มต้นว่าจะวิ่งนาน อย่าไปเริ่มต้นว่าจะทำสิ่งยาก บอกตัวเองจะวิ่งสัก5นาที10นาที รับรองถ้าทำได้วันละ5นาทีทุกๆวันนะคะ เราจะมีความมั่นใจในการออกกำลังกายมากขึ้น และที่สำคัญร่างกายของเราก็จะแข็งแรงมากขึ้นนั่นเอง ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆในสิ่งที่คุณอยากทำ เพราะครูเก๋ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณอยากทำอะไรอยู่ เลือกสิ่งนั้นเอามาซอยให้เล็กลงแล้วเริ่มเลยนะคะ ข้อที่3 คุณต้องสร้างกิจวัตรที่ช่วยกระตุ้นตัวคุณเอง นิสัยมันเกิดขึ้นจากการที่เราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งซ้ำๆทุกวัน ยิ่งทำบ่อยๆทำทุกวันมันจะกลายเป็นนิสัยเป็นวินัยของเรา ลองตั้งเฉพาะสำหรับสิ่งที่เป็นกิจกรรมที่คุณอยากทำ อย่างเช่น ตื่นขึ้นมาดื่มน้ำทันที1แก้วทุกวัน ซึ่งอันนี้ที่ครูเก๋ยกตัวอย่างมาเพราะว่าครูเก๋ทำแบบนั้นทุกวันค่ะ ตื่นปุ๊บครูเก๋จะดื่มน้ำทันทีค่ะ จะมีน้ำตั้งอยู่ใกล้ๆตัว1ขวด ดื่มน้ำให้หมด1ขวดนั้นทุกๆวัน มันช่วยปรับสมดุลในร่างกายของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เอาที่คุณถนัดนะคะ หรือบางคนอาจจะบอกว่าตื่นเช้าขึ้นมาแล้วจะนั่งสมาธิก่อน 5 นาที แล้วค่อยลุกจากที่นอน หรือบางคนอาจจะบอกว่าตื่นเช้ามาฉันจะต้องยืดเส้นก่อนเหยียดขายืดเส้นทำให้ร่างกายพร้อมสำหรับวันนั้นๆด้วยการออกกำลังกายบนที่นอนพลิกไปพลิกมากระปี้กระเป๋า ก็ขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองกำหนดช่วงเวลาที่เหมาะสมกำหนดกิจกรรมที่คุณทำได้ ถ้าคุณทำแบบนี้คุณจะมีวิธีการที่จะกระตุ้นตัวคุณเองในทุกๆเช้าเลยล่ะค่ะ ครูเก๋นอกจากดื่มน้ำแล้ว หลังจากนั้นครูเก๋จะ affirmation affirmation คือการใช้คำพูดเชิงบวกกับตัวเอง หรือเอาง่ายๆเป็นการโปรแกรมจิต ว่าเราจะเจอแต่เหตุการณ์ดีๆ เราจะเจอแต่ผู้คนที่ดี เราเป็นคนที่มีความมั่นใจในการทำในสิ่งต่างๆ เราจะบอกตัวเองแบบนั้นในทุกๆวัน หรือถ้าใครที่ติดตามช่องพอดแคสต์ของครูเก๋สเตชันมาพอสมควร ก็จะเห็นว่าบางวันครูเก๋ก็หยิบมือถือขึ้นมาอัดเสียงตัวเองตอนที่กำลัง affirmation ค่ะ คุณลองกดดูในช่องที่คุณกำลังฟังพอดแคสต์อยู่นี้ แล้วมันจะมีด้านบนนะคะ ที่เขียนเอาไว้ว่า playlist มันจะมี playlist ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น playlist พัฒนาตนเอง playlist โปรแกรมจิต หรือแม้กระทั่งที่เป็น playlist เรื่องที่เป็นชีวิตประจำวันหรือเรื่องส่วนตัวของครูเก๋ ครูเก๋ก็เอาลงเอาไว้ในช่อง แต่คุณเลือกเฉพาะสิ่งที่คุณสนใจได้ ถ้าใครนึกไม่ออกว่าคำว่าโปรแกรมจิต หรือว่าการ affirmation มันเป็นยังไง ครูเก๋ก็ลงเอาไว้เช่นเดียวกัน คุณลองเข้าไปฟัง ลองเลือกบทพูดที่มันเข้ากับตัวคุณเอง สร้างกิจวัตรตอนเช้าของคุณด้วยการกระตุ้นตัวเองด้วยคำพูดเชิงบวก แล้ววันนั้นทั้งวันคุณจะดึงดูดแต่ผู้คนที่ดี คุณจะเจอแต่เรื่องโชคดี และมันจะมีปาฏิหาริย์บางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของคุณโดยที่คุณเองก็ไม่รู้ตัว เพราะครูเก๋ก็เริ่มทำเรื่องนี้จากการที่ไม่เชื่อเหมือนกันค่ะ แต่พอทำไปทำมาชีวิตมันดีขึ้น เราก็เลยทำสิ่งนั้นต่อเนื่อง มันอาจจะไม่ได้เกิดผลในทางหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่คุณคิด แต่มันจะเกิดขึ้นโดยที่จิตของคุณมันจะนิ่งสงบ และการที่มันดึงดูดเรื่องราวดีๆไม่ใช่เพราะเรานั่งพูดแล้วมันดี แต่มันทำให้จิตใจของเราสงบ จิตใจและจิตใต้สำนึกของเรามันฟังแต่ถ้อยคำที่ดีเรื่องราวที่ดี มันก็เลยทำให้การดำเนินชีวิตในวันนั้นๆของเราเต็มไปด้วยความโชคดี เริ่มต้นจากตัวเราเองนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 คุณต้องใช้พลังในการลงมือทำ บ่อยครั้งที่คุณรู้สึกขี้เกียจ เพราะคุณคิดมากเกินไป คุณก็เลยไม่ลงมือทำ หากคุณจะอยากลงมือทำ คุณต้องลดความกลัว สร้างแรงกระตุ้น อย่างเช่นถ้าคุณไม่อยากจะล้างจาน บอกตัวเองเลยว่าเอาไปล้างจานสักหนึ่งใบก่อน แค่นั้นค่ะ แล้วคุณจะพบว่ามันง่ายขึ้น พอเอาเข้าจริงคุณไม่ล้างหนึ่งใบหรอก คุณก็ล้างจนเสร็จนั่นแหละ ดังนั้นสร้างแรงกระตุ้นให้ลงมือทำก่อน ถ้าคุณเริ่มทำมันจะทำต่อเนื่องได้เองโดยอัตโนมัติ คุณต้องเชื่อว่าคุณเก่งกว่าที่คุณคิดค่ะ ข้อที่ 5 แวดล้อมตัวเองไปด้วยคนที่มีแรงบันดาลใจ คนที่ทำอะไรไม่สำเร็จ บางครั้งเพราะว่าคนรอบตัวค่ะ คนรอบตัวมักจะบอกว่าจะทำเรื่องนี้เหรอ ยากเกินไปหรือเปล่าอย่างเธอเหรอ หน้าแบบเนี้ยทำได้เหรอ หรือบางคนอาจจะบอกว่าอุ้ยอย่าไปทำเลย วันก่อนนะ เห็นคนนั้นก็ทำเรื่องนี้แหละ ล้มเหลวไม่เป็นท่า พร้อมที่จะรับความล้มเหลวแล้วเหรอ จะมีคนรอบตัวที่จะบอกคุณแบบนี้เสมอ ครูเก๋ไม่ได้กำลังพูดให้คุณโกรธหรือเกลียดเขา ทุกครั้งที่มีคนมาพูดแบบนี้กับคุณ นั่นเพราะเขารักและเป็นห่วงคุณค่ะ มีคนที่เขามาบอกมาเตือน นั่นเพราะเขาหวังดี และที่สำคัญเขายังไม่เคยทำเรื่องนั้น และเขาก็ไม่รู้หรอกว่าที่คุณทำมันจะยากหรือเปล่า มันจะเหนื่อยหรือเปล่า มันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า แต่เขาเตือนไว้ก่อนด้วยความเป็นห่วง ดังนั้นคุณก็ต้องขอบคุณเขา แต่ไม่ได้หมายความว่าขอบคุณเขาแล้วคุณจะไม่ทำ อย่าหยุดยั้งตัวเองด้วยคำพูดของใคร ลองลงมือทำในสิ่งที่คุณสร้างแรงบันดาลใจของตัวคุณเองให้ได้ก่อน เมื่อคุณทำแล้วสำเร็จไม่สำเร็จ อย่างน้อยคุณก็ได้ภูมิใจว่าคุณได้ลงมือทำ อย่างคุณอยากจะมีซิกแพค บางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยหุ่นแบบนี้มันมีไม่ได้หรอก คนที่เขามีเขาต้องแบบนั้นแบบนี้ต้องมีเทรนเนอร์หรือใดๆ คุณลองฝึกลองทำด้วยตัวเองดูก่อน อาจจะไปวิ่งออกกำลังกาย อาจจะออกกำลังกายตามคลิปที่อยู่ใน YouTube อาจจะสร้างแรงจูงใจให้คุณทำสิ่งนั้นต่อเนื่องทุกวัน คนอื่นที่เขามีเทรนเนอร์ เขาอาจจะใช้เวลาแค่1เดือน ถ้าคุณใช้เวลาสัก5เดือนก็ไม่ถือว่าแย่ เพราะอย่างน้อยคุณได้ลองทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำ แต่ที่แน่ๆครูเก๋เชื่อว่า ถึงจะยังไม่มีซิกแพค แต่การออกกำลังกายสม่ำเสมอ จะทำให้ร่างกายของคุณแข็งแรงขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ข้อที่ 6 คุณจะต้องให้รางวัลตัวเองเมื่อคุณทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งสำเร็จ เมื่อคุณทำสำเร็จอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อย คุณก็อย่าลืมที่จะให้รางวัลตัวเอง การให้รางวัลอาจจะเป็นการกินของอร่อย การเปิดดูรายการทีวีที่ชอบ การดูหนังเรื่องโปรด การไปในที่ที่อยากไป อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ทำให้หัวใจของคุณพองโต คุณจงทำสิ่งนั้น ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งใหญ่ๆมากมายที่ต้องเสียเงินทองนะคะ เอาที่คุณสบายใจและสามารถให้รางวัลตัวเองได้บ่อยๆค่ะ ข้อที่ 7 คุณต้องกล้าที่จะยอมรับความล้มเหลว และเดินหน้าต่อไป ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต คนที่ประสบความสำเร็จ เขาไม่ได้กลัวความล้มเหลว แต่เขาได้เรียนรู้สิ่งต่างๆต่างหากล่ะ คุณจะรู้ว่าครูเก๋พูดบ่อยมากถึงโทมัส เอดิสัน ที่ล้มเหลวจากการประดิษฐ์หลอดไฟเป็นหมื่นๆครั้ง และทุกครั้งเวลามีคนไปถาม ว่าทำไมเขาล้มเหลวตั้งหลายครั้งแล้วยังทำต่อ คำตอบของเขาก็จะน่าทึ่งเสมอ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ล้มเหลว เขาแค่ค้นพบวิธีการที่มันไม่ใช่ 10,000 วิธีต่างหากล่ะ เห็นไหมคะ แล้วคุณล่ะ มีอะไรที่ตั้งใจทำเอาไว้ แล้วทำได้ครบ 10,000 ครั้งและล้มเหลว 10,000 ครั้งหรือยัง ถ้าเกิดว่ายังแล้วก็ คุณก็ยังโชคดีกว่าโทมัสอีกมากเลย และคุณจะไม่ลงมือทำต่อไปจริงๆเหรอคะ เพื่อให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจ ลุยต่อไปได้เลยค่ะ ข้อที่ 8 คุณต้องสร้างแรงบันดาลใจจากภายในของตัวคุณเอง คุณต้องรู้ว่าตัวคุณเองในอนาคตต้องการอะไร คุณต้องสร้างวันนี้เพื่อให้คุณมีชีวิตที่ดีในวันข้างหน้า ลองนั่งจินตนาการถึงตัวเองในอีก 5 ปีข้างหน้าก็ได้ ว่าถ้าคุณลงมือทำสิ่งนี้ตั้งแต่ตอนนี้ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางไหน ถ้าคุณยังขี้เกียจอยู่ มันก็จะไม่เริ่มอะไรเลย ดังนั้นลองคิดดูว่าคุณจะทำอะไรให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลง เหมือนอย่างครูเก๋ที่ทำช่องพอดแคสต์ช่อง YouTube ช่องนี้ ทุกวันนี้สร้างรายได้ให้ครูเก๋จะแซงเงินเดือนประจำอยู่แล้ว และครูเก๋ก็ขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจเริ่ม ตั้งแต่ตอนที่ใครต่อใครยังไม่ได้เห็นถึงความสำคัญ เห็นหรือยังล่ะคะว่า ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนแปลงความคิดของคุณ ให้คุณรู้ว่าความขี้เกียจคือศัตรูแล้วก็ คุณจะไม่อยากขี้เกียจ คุณจะไม่เลือกที่จะขี้เกียจ เพราะว่ามันจะขัดขวางการเติบโตและความสำเร็จของคุณ ทุกครั้งที่คุณลงมือทำ คุณกำลังก้าวเข้าใกล้ความสำเร็จที่มากขึ้น เพราะครูเก๋ไม่รู้หรอกว่าตอนนี้คุณตั้งเป้าหมายของคุณ ว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จเรื่องอะไร แต่ถ้าคุณขี้เกียจมันจะเป็นอุปสรรค ซึ่งคนที่สร้างอุปสรรคนั้นไม่ใช่ใคร แต่เป็นตัวของคุณเอง คุณอยากโชคดี คุณก็ต้องทำลายความขี้เกียจหรือว่าอุปสรรคนั้นให้ได้ เริ่มต้นเล็กๆ ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน และลงมือทำทันที สิ่งหนึ่งที่คนพลาด คือพอกระตุ้นตัวเองให้มีแรงบันดาลใจในการทำ แล้วก็รอว่าพร้อมก่อนค่อยทำ ซึ่งจริงๆพลาดมากนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำคือลงมือทำเลย ไม่ต้องรอให้ถึงพรุ่งนี้ เพราะทุกก้าวสามารถเริ่มต้นเล็กๆได้เลยตั้งแต่วันนี้ และการเริ่มต้นเล็กๆ จะนำคุณไปสู่อนาคต หรือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ลองถามตัวเองว่า ฉันจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างในวันนี้ แล้วครูเก๋เชื่อว่าปีนี้จะเป็นปีแห่งความสำเร็จของคุณ ปีนี้ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป คุณจะเป็นคนเวอร์ชันใหม่ที่ดีขึ้นแบบ 100% ค่ะ และถ้าเกิดว่าเรื่องนี้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ หรือคุณชื่นชอบเนื้อหา สามารถที่จะแชร์เก็บไว้ฟังได้ หรือแชร์ให้กับคนที่คุณรักได้นะคะ และครูเก๋มีเนื้อหาดีๆแบบนี้ลงคลิปให้คุณในทุกๆวัน สามารถกดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันเอาไว้ได้เลยค่ะ ถ้าใครมีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เช่นเคย เพราะเพื่อนๆที่แวะเวียนมาอ่าน เขาก็จะได้ประโยชน์จากคอมเมนต์ของคุณด้วยเช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกๆคนมาก สวัสดีค่ะ